สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DNN family Land ค่ะ วันนี้นะคะช่อง ดี เอ็น เอ็น ก็มีที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ มานำเสนอค่ะ แปลงนี้นะคะจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การเดินทางก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะคือหน้าปากซอยที่ดินของเราค่ะ หรือว่าชื่อซอยว่าซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะติดกับถนนรังสิตนครนายกเลยนะคะ ก่อนจะถึงหน้าปากซอยนะคะ ก็จะมีศูนย์โตโยต้าค่ะ แล้วก็นิตยาไก่ย่างนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ สี่จุดเก้า กิโลเมตรค่ะ หรือว่านะคะออกจากซอยเลี้ยวซ้ายค่ะ ไปสวนสนุกดรีมเวิลด์ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถือว่าเดินทางค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้าไปในซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบห้า เพียงแค่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ที่ดินก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ เข้าไปในซอยนะคะ ลักษณะซอยก็จะเป็นซอยตันไม่สามารถทะลุได้นะคะ จากจุดแรกนะคะ จุดเมื่อสักครู่ที่พาไปดูก็คือถนนรังสิตนครนายกค่ะ เข้ามาในซอยนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ก็ตรงอย่างเดียวเลยที่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ หรือว่านะคะจากโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสอง ประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ เข้ามานะคะก็จะมีป้ายติดไว้หน้าที่ค่ะ ส่วนหน้ากว้างนะคะ จะกว้าง แปด เมตร ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ที่ดินของเราสิ่งแวดล้อมนะคะ มีเพื่อนบ้านรายล้อมไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวนะคะ ข้างๆด้านขวามือก็จะมีบ้านเดี่ยวนะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือก็กำลังสร้างที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา หน้ากว้างอยู่ที่ แปด เมตร ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ พิกัดจะอยู่ในซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบห้า ตำบลรังสิตเหนือ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะค่ะ แนวถนนประมาณ หก เมตร มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยค่ะ มีระบบไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่ดินพร้อม ปัจจุบันที่ดินของเราจะยังไม่ถมนะคะ รูปแปลงของที่ดินจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านไหนอยากจะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้นะคะ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องของราคาขายนะคะ แปลงนี้ตั้งไว้ที่ตารางวาละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ หรือว่าราคาเหมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนค่ะ แนวเขตนะคะ ด้านขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินค่ะ ก็จะชิดกับกำแพงของเพื่อนบ้านเราเลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีเสารั้วนะคะ ล้อมรอบไว้ค่ะ ซึ่งบอกอาณาเขตของเราได้ชัดเจนเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ ชมรีวิวแล้วอยากจะเข้ามาชมที่ดินจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ